ไอเด็กเมื่อวานซืน
ทำไมฮะ
ที่จะเอานางชั้นต่ำหน้าด้านแบบเนี้ยมาเป็นเมียไม่เอาหรอกเว้ย
บัวกลับมาหาช็อปแล้วเหรอ
เราว่าเราเลิกกันเถอะ
แต่เลิกกับพี่บัวเนี่ยเมาหัวลาน้ำทุกวัน
ฉันกับช็อปอ่ะก็แค่ทะเลาะกันนิดหน่อยตอนนี้ปรับความเข้าใจกันแล้วจ้ะ
ท็อปอะมันเพิ่งได้รับมรดกนะ
ในเมื่อบัวกลับมาแล้วอ่ะฉันจะออกไปเอง
ช็อปเราว่าเราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะบัว
อยู่กับช็อปอ่ะไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างและอีกอย่างหนึ่งนะบัวมีแฟนใหม่แล้วด้วยเขาเป็นถึงนักธุรกิจใหญ่และเขาก็รวยมากด้วยไม่เหมือนช็อป
แต่ว่า บัว
ไม่ต้องมายื้อหรอกนะบัวไปคบกับช็อปแล้ว
ดีเลยช็อปก็มีเรื่องอยากจะบอกบัวเหมือนกันช็อปอะก็มีแฟนใหม่แล้ว
นี่นี่แกนอกใจฉันเหรอ
ที่เธออะยังนอกใจลับหลังฉันเลย
แล้วไหนอะแฟนช็อป
นั่นไงมาพอดีเลยคุณครับ
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ช่วยผมด้วยนะครับไม่งั้นผมตายแน่
แล้วให้ฉันช่วยอะไร
พอดีผมจะบอกเลิกผู้หญิงคนนั้นนะครับผมจะบอกเลิกเขาเขาไม่ยอมเลิกกับผมคุณช่วยเป็นแฟนผมหน่อยนะครับ
แล้วฉันต้องทำยังไงบ้างเนี่ยคุณ
คือคุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับอยู่เฉยๆแล้วก็แค่แกล้งเป็นแฟนผมแค่นั้นเองนะครับ
แกล้งเป็นแฟนอ่ะ
มาเลยครับนี่ไงบัวแฟนใหม่ของช็อปเอง
ก็เหมาะสมกันดีนี่คนอย่างช็อปอะเหมาะสมกับผู้หญิงบ้านๆแบบนี้แหละมีปัญญาหาแฟนได้แค่นี้เหรอ
ผมต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับที่ช่วยเหลือผมว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอครับ
ฉันชื่อมิวค่ะ แล้ว
อ๋อผมช็อปนะครับพอดีผมโดนผู้หญิงคนนั้นบอกเลิกครับเพราะผมกลัวเสียหน้าก็เลยต้องให้คุณมาช่วยแบบนี้แหละครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ถือว่าช่วยกัน
เออว่าแต่คุณเป็นยังไงมายังไงเหรอครับถึงมาอยู่ที่นี่ได้
พอดีฉันมาจากต่างจังหวัดอะค่ะ แล้วฉันก็กำลังจะมาหาญาติที่อยู่แถวนี้ แต่เห็นคนแถวๆนี้บอกว่าญาติฉันย้ายออกไปหมดแล้ว ฉันก็เลยกำลังหาที่พักอยู่แต่ยังไม่มีที่ไหนว่างเลย ก็เลยไม่รู้จะไปไหนต่อดีอะค่ะ
เอาเป็นแบบนี้ไหมครับคุณมาอยู่บ้านผมก่อนบ้านผมอะอยู่ใกล้แค่นี้เองไว้คุณหาญาติหรือเจอที่พักเมื่อไหร่อะคุณค่อยย้ายออกไปก็ได้
แต่มันจะดีเหรอคุณ คุณเองก็เป็นผู้ชายแล้วฉันก็เป็นผู้หญิงด้วย มันจะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับถือซะว่าผมตอบแทนที่คุณช่วยเหลือผมนะครับ
ก็ได้ค่ะ
งั้นเชิญเลยครับ เชิญครับ
อ้าวพี่ช็อปกลับมาแล้วเหรอ แล้วนี่ใครอะพี่
อ๋อเนี่ย คุณมิ้วเป็นผู้มีพระคุณของพี่เอง เขาจะมาอยู่กับเราสักระยะหนึ่งอะยังไง ฝากแกคิวดูแลเขาด้วยแล้วก็แนะนำบ้านหลังนี้กับเขาด้วยนะ
ได้สิพี่
อ๋อคุณมิ้วครับนี่คิวเป็นน้องชายของผมเอง
ดีที่รู้จักนะพี่
ค่ะ
ยังไงก็ตามสบายนะครับแล้วผมขอตัวก่อน
อุ้ย บ้านหลังใหญ่มากเลยอ่ะนี่อยู่กันสองคนเหรอ
ใช่พี่ พี่ช็อปอะเพิ่งได้มรดกจากแม่บุญธรรมมา
แปลกนะรวยขนาดนี้แล้วแฟนเขาจะบอกเลิกเขาทำไมอ่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกันนะพี่ สงสัยนางยังคงไม่รู้อะว่าพี่ช็อปอะเพิ่งได้มรดกไป งั้นเดี๋ยวไปดูห้องกันไหมพี่ ไปเลือกห้องนอนกัน
ทางไหนนะ
ทางนี้เลย โอ้ยพี่ช็อปมันนั่งเมาตรงนี้อีกละ ภาระน้องชัดๆ โอ้ย
อืม
มานี่ ลุก
อ๋อ ใครวะ
โอ้ย ลุกไป
เอ้ย อะไรวะเนี่ย
โอ้ยอย่าบ่นโอ้ย
พรุ่งนี้กินอะไรเดี๋ยวพี่ทำให้กิน
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ เอาอีกแล้ว พี่มิวดูสิ เมาหัวลาน้ำทุกวันตั้งแต่เลิกกับพี่บัวเนี่ย ปกตินางไม่เคยกินเหล้านะ
หรอ เขาเมาอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
ใช่พี่ น้องอ่ะต้องมาช่วยทุกวันเลย แต่วันนี้ฉันไม่ช่วยหรอก น้องไปนอนก่อนนะพี่
อืม เอาเรื่อง
อืม อะไรวะ
เอ้าคุณช็อป คุณช็อปคะ คุณช็อป
อืมใครอะ
โอ้ ย อะไรเนี่ยเข้าไปนอนในห้องดีๆไป
อืมบัว
คุณช็อปลุกขึ้นแล้ว
อืมไปไหนไป
เร็วๆไป
อยู่บ้าน
ไม่ได้เข้าไปนอนในในห้อง
เหรอ ห้องห้องใคร
ก็ห้องคุณนั่นแหละ
เหรอ
อ๋อทุกวันเลยคุณช็อปเนี่ย
อืม
มา
อืมทำอะไร
ก็เช็ดตัวให้คุณไง
อืม อืม
เลิกกินได้แล้วนะกินแล้วก็เมาไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย
บัวเหรอ บัวใช่ไหม
บัวอะไรคุณไม่ใช่บัว
บัวกลับมาหาฉันแล้วเหรอ บัว โอ้ย อืม
น่าเบื่อจริงๆเลยหนีเสือปะจระเข้จนได้ฉันนะอุตส่าห์หนีจากชอบจนๆมาเจอนักธุรกิจจอมปลอมอีก
เดี๋ยวบัว แกว่าช็อปมันจนเหรอ
อืม
แกตกข่าวอะไรหรือเปล่าช็อปอะมันเพิ่งได้รับมรดกนะ
ฮะจริงเหรอ
ได้รับมรดกจากแม่เลี้ยงมั้งเห็นว่าได้คฤหาสน์หลังงามแล้วก็ เงินสดอีกนับไม่ถ้วนเลยนะ แกพลาดแล้วบัวที่เลิกกับช็อปมันอะ
ช่วงนี้ช็อปหล่อขึ้นเยอะเลยนะดูสิหน้ามีออร่ามากเลยอะไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงบัวไหม
ขอบคุณนะที่พาพี่ไปเที่ยววันนี้
<laughs>
ไม่เป็นไรพี่ พี่ช็อปนี่มันอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าพี่จะกลับไปคบกับไอ้ผู้หญิงเห็นแก่เงินแบบเนี้ยพี่จำวันที่มันบอกเลิกไม่ได้หรอว่ามันพูดอะไรกับพี่ไว้บ้างอะ
นี่ พูดเกินไปแล้วนะ จริงๆอ่ะฉันกับช็อปอ่ะก็แค่ทะเลาะกันนิดหน่อยแต่ตอนเนี้ยปรับความเข้าใจกันแล้วจ้ะแล้วเขาก็ไม่เคยลืมฉันด้วยเขารักฉันคนเดียว
มันจะมากเกินไปแล้วนะแล้วพี่จะเอาพี่มิวไปไว้ที่ไหนอะฮะพี่ช็อป
อ่ะอ่ะ อย่าพูดแบบนั้นสิจ้า ก็แค่เมียบังเอิญอะ ช็อปเขาไม่สนใจหรอกจ้ะเขาอะเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พี่ช็อปพี่จำไม่ได้หรอ ว่าวันที่พี่เมาอ่ะพี่มิวอ่ะคอยดูแลพี่ตลอดแล้วพี่ยังจะคบกับอีผู้หญิงหน้าด้านแบบนี้อีกหรอ
นี่ไอเด็กเมื่อวานซืน
ทำไมฮะ
หยุดหยุดกันได้แล้วหยุดกันทุกคนนั่นแหละ ในเมื่อบัวกลับมาแล้วอ่ะ เดี๋ยว ฉันจะออกไปเอง
ไม่ได้นะพี่มิวทำแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่อ่ะทำไมอ่ะพี่ก็บอกเขาไปสิว่าพี่ท้องอ่ะ
คิว
ฮะ
ฮะ
ท้อง
ท้อง
ไม่ต้องไปสนใจหรอกช็อปมันน่าจะกู่เรื่องขึ้นมาอยากจะได้สมบัติช็อปละสิ
บัว เอาแบบนี้นะผมฟังคุณพูดมาเยอะแล้วทีเนี้ยคุณอะฟังผมพูดบ้าง ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมก็เพิ่งรู้ใจตัวเองว่าผมรักมิวแค่นั้นอะ
ช็อป
แล้วตอนเนี้ย มิวเขามีลูกให้ผมด้วย แต่ไม่ต้องห่วงนะบัวเรายังเป็นเพื่อนกันได้นะ
ใครจะอยากเป็นเพื่อนกับคนอย่างแกฮะ ที่จะเอานางชั้นต่ำหน้าด้านแบบเนี้ยมาเป็นเมียไม่เอาหรอกเว้ย เฮ้ยออกไป
มิว ผมขอโทษนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมไม่เคยแสดงความรักกับคุณเลยอะ จนผมเกือบจะเสียคุณไป แต่ผมสัญญานะว่าต่อไปเนี้ย ผมจะรักคุณให้มาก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 
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแค่มิวรู้ว่าคุณรักมิว มิวก็ดีใจแล้ว
ขอบคุณนะ